Donkey Kong Bananza ประเทศไทยคึกคักวันแรก สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็มาพูดเกี่ยวกับตัวบรรยากาศนะครับ ที่ผมเองลงพื้นที่ไปเมื่อวานนี้นะครับ กับการวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการตัวเกม Donkey Kong Bananza ตัวนี้นะครับ ก็เรียกว่าผมเองไปสถานที่ใจกลางกทมอีกเช่นเคยนะครับ กับโซนสยามที่ห้างสยามพารากอนนั่นเองนะครับ กับตัวช็อป Nintendo Official นั่นเองนะครับ แล้วก็เรียกว่าผมลงพื้นที่ไปตั้งแต่ช่วงบ่ายแก่ๆจนถึงเย็นนะครับ แล้วก็กว่าจะกลับถึงบ้านเนี่ยโอ้โหตีสองตีสามนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆก็คงจะรู้ว่าทำไมถึงกลับดึกกันขนาดนั้นนะครับ ก็เรียกว่าตัวบรรยากาศนะครับคึกคักมากเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าเพื่อนๆหลายๆคนที่มาที่ตัวช็อปนะครับที่ Nintendo ที่สยามพารากอนก็ต้องบอกเลยนะครับว่ามาเพื่อที่จะซื้อเจ้าตัวเกม Donkey Kong ตัวนี้แหละเหมือนกับผมนะครับ แล้วก็เป็นการต่อคิวที่ค่อนข้างที่จะยาวนานจริงๆนะครับในการที่จะได้จ่ายสตังค์นะเพื่อนๆก็ร่วมๆจะเกือบ10 นาทีนะครับ เพราะว่าคิวนั้นค่อนข้างที่จะเยอะ แล้วก็ตัวระบบน่าจะมีปัญหาอยู่เล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ผมเห็นเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยก็มาซื้อตัวเกม Donkey Kong Bananza เหมือนกับผมนั่นแหละนะครับ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ หลายๆคนก็จะใช้เจ้าตัวคูปองนะครับส่วนลด 500 บาทนะครับจากการที่ได้ทำการ pre-order ตัวเครื่อง Nintendo Switch 2 ไว้นะครับเมื่อตอนปลายเดือนที่แล้วนะครับก็ได้เอามาใช้กับการซื้อตัวเกมนี้นะครับเพราะตัวเกมนั้นค่อนข้างที่จะมีราคา แพงพอควรเลยแหละนะครับ 2,590 บาทใช่ไหมครับแต่พอมาใช้คูปองส่วนลด 500 ไปก็จะเหลือเพียงแค่ 2,090 บาทนะครับก็ถือว่าเป็นส่วนลดที่ดูแล้ว ก็ยังดีกว่าไม่มีนะครับแล้วก็ตัวบรรยากาศนะครับที่ตัวช็อปของตัว Nintendo ที่สยามพารากอนก็ต้องบอกเลยนะครับว่าคึกคักจริงๆนะครับแล้วก็สิ่งหนึ่งที่ผมได้เห็นนะครับก็คือมีพี่น้องเกมเมอร์นะครับโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่นะครับที่อยู่ในวัยเรียนนะครับหรือว่าแบบเป็นพี่น้องเกมเมอร์ชาวต่างชาตินะครับก็มาสัมผัสกับตัวเกมต่างๆของทางฝั่งปูนินนะครับรวมไปจนถึงตัวเกม Donkey Kong Bananza ตัวนี้นะครับก็มีตัวให้เล่นเหมือนกันถ้าใครที่อยากจะรู้ว่ามันสนุกขนาดนั้นจริงเหรอนะครับคะแนนรีวิวที่มันดีขนาดนั้นจริงเหรอนะครับก็ลองนะครับลองไปสัมผัสดูได้นะครับกับที่ตัวช็อปของ Nintendo นะครับที่สยามพารากอนนะครับเพราะมีตัวเกมตัวนี้ปล่อยให้เพื่อนๆได้ลองสัมผัสกันดูนะครับแล้วก็ผมเองพอได้ตัวเกมนี้ไปนะครับก็ไม่รอช้าก็แวะไปที่ทางร้าน Art and Gun ดูหน่อยนะครับก็คึกคักไม่แพ้กันนะครับแต่ตัวกระแสของตัวเกม Donkey Kong เองดูจะซาซานะครับดูเงียบๆไปนิดหนึ่งนะครับผมก็ประเมินว่าน่าจะมาจากการที่พี่น้องเกมเมอร์หลายๆคนเนี่ยก็จะไปใช้ตัวคูปองนะครับส่วนลด 500 กับตัวศูนย์บริการหรือว่าตัวแทนจัดจำหน่ายของทาง Synnex เขานะครับก็เลยค่อนข้างที่จะดูซาซาหน่อยแต่ก็ได้พูดคุยนะครับกับเจ้าหน้าที่ทีมงานนะครับเกี่ยวกับสถานการณ์ของวงการวิดีโอเกมในช่วงเวลานี้นะครับเดี๋ยวก็คงจะได้มาฝากเพื่อนๆกันในตัวคลิปต่อๆไปนะครับแล้วก็แวะไปนะครับกับการที่จะเอาตัวเกม Donkey Kong ตัวนี้แหละนะครับเอาไปให้เพื่อนๆนะครับที่เรารู้จักกันใน ช่วงของตัวชีวิตเกมเมอร์นะครับใครติดตามในช่วงรายการนี้ก็จะรู้นะครับก็จะมีพี่น้องเกมเมอร์ที่เห็นหน้าคุ้นตากันหน่อยนะครับ 3-4 ท่านนะครับคุณแมนคุณอัพคุณแบงค์คุณก้องใช่ไหมครับก็เรียกว่ามีนัดกันนะครับตรงที่แถวแถว ทองหล่อนะครับพอดี มีนัดเล่นเกมกันนะครับโอ้โหผมเข้าไปเนี่ยเปิดประตูห้องปั๊บโอ้โหทุกคนกำลังโซโล่เล่นเกมกันอย่างเมามันเลยนะยกเครื่องเกม Play 5เครื่อง Super Famicom นะครับ กำลังเล่นตัวเกมต่างๆกันอยู่นะครับเพราะผมเองเนี่ยไปคนสุดท้ายแล้วนะครับ มาช้ากว่าเพื่อนนะครับเพราะติดภารกิจหลายๆอย่างในเมื่อวานนะครับแล้วก็ทางพี่แมนนะครับก็ มาเล่นตัวเกมไม่ใช่ตัวเกมดิเกมกระดานนะครับเกมเศรษฐีนะครับโอ้โหเรียกว่า
คุณขันทอยได้10 เดินแค่ 2ตัวนะครับ
มารื้อฟื้นความทรงจำในวัยเด็กๆนะครับในตอนวัยเด็ก
เพราะฉะนั้น มันเป็นการได้เพื่อนคุณขันเดินตรงนี้เสร็จคุณขันต้องทอยอีกรอบหนึ่งเดินได้อีก
เรียกว่าใช้เวลาในการเล่นตัวเกมเศรษฐีเนี่ยไม่จบนะเพื่อนๆชั่วโมงกว่าๆได้นะครับใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับเกือบจะ
เดินได้อีกเทิร์นหนึ่ง
4 ทุ่มนะครับ
สันกำแพง
พอเสร็จสัก4ทุ่มเสร็จก็ผมเองก็หยิบตัวเกม
เออ
Donkey Kong เนี่ยเพราะผมเองเอาตัวเครื่อง Switch 2เนี่ยไปด้วยนะครับก็เลยให้ทางคุณแบงค์คุณ ก้องนะครับจัดการโซโล่เลยนะครับกับการเล่นตัวเกม Donkey Kong ตัวนี้นะครับก่อนผมซะด้วยอีกนะผมเองเนี่ยยังไม่ได้จับยังไม่ได้แกะเลยนะครับก็ให้พี่น้องเกมเมอร์นะครับที่เรารู้จักกันเนี่ยให้ได้ลองสัมผัสกันก่อนนะครับมาในวันนี้วันศุกร์แล้วนะผมเองก็ยังไม่ได้สัมผัสนะครับแต่พอเสร็จภารกิจและหลังจากที่เสร็จภารกิจนะครับกับการเล่นตัวเกมต่างๆนะครับแล้วก็ตัวเกม Donkey Kong Bananza นะครับก็เรียกว่าตอนแรกก็กะจะแยกย้ายกันไปแล้วใช่ไหมเพื่อนๆพอดีเพื่อนๆเขาก็ชวนไป hang out กันต่อนะครับโอ้โหพอ hang out กันต่อเนี่ยโอ้โหยาวเลยคราวนี้ นะครับแทนที่ผมเองเนี่ยจะรีบกลับมาเพื่อที่จะเล่นตัวเกม Donkey Kong Bananza นะครับ <laughs> กลับกลายเป็นโอ้ยกว่าจะกลับถึงบ้านเนี่ย ตี 2นะครับ กว่าจะกลับถึงเนี่ยโอ้โหถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่มีภารกิจค่อนข้างที่จะสลับขั้วเลยนะ อยู่ๆเนี่ย กะเพื่อที่จะ ลงพื้นที่ เก็บตัวบรรยากาศต่างๆเอามาฝากเพื่อนๆนะครับกับตัวเกม Donkey Kong Bananza นะครับแล้วก็ไปทดสอบกับการเล่นตัวเกม Donkey Kong ตัวนี้กันแล้วก็จะรีบกลับมาเพื่อที่จะมาพูดคุยกับเพื่อนๆได้ว่าตัวเกมนี้มันสนุกขนาดนั้นจริงหรือเปล่าใช่ไหมครับแต่กลับกลายเป็นว่าโอ้โหต้องไป hang out กันต่อนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่มีภารกิจค่อนข้างที่จะ ทรหดนะครับเหน็ดเหนื่อยสาหัสสากรรจ์เลยแหละมันก็ส่งผลมาให้ทำให้ผมวันนี้นะครับค่อนข้างที่จะดูแล้วเบลอๆไปหน่อยนะครับวันนี้ก็เลยมาทักทายเพื่อนๆกันพอหอมปากหอมคอกันก่อนประมาณนี้แล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยววันเสาร์วันอาทิตย์ก็คงจะได้มาพูดคุยถึงตัวเกม Donkey Kong Bananza ตัวนี้กันแบบเต็มๆนะครับสำหรับในวันนี้ก็มาทักทายเพื่อนๆกันประมาณนี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในตัวคลิปต่อไปกับ aconztv สวัสดีครับ